อ่ะเออมิกทั้งคู่เลย
ครับผม
บรรยากาศวันนั้นหน่อยฮะ EP แรกที่ดูกับแฟนคลับเป็นไงบ้าง
โอ
รู้สึกไง้
ตอนแรกก็ตื่นเต้นครับพอได้ดูว่าการตัดต่อหรือว่าการ process ในการทำงานเป็นยังไงหรือว่าผลออกมาเป็นยังไงก็หายเหนื่อย
เออ
แล้วก็ดีใจที่น้องๆทุกๆคนแล้วก็พี่ๆทุกๆคนแบบว่าที่ผ่านมาเราเหนื่อยกันมาตลอดอย่างเงี้ยแล้วก็เราเห็นผลงานในวันนั้นรู้สึกว่า หายเหนื่อยจริงๆแล้วก็ชื่นใจมากที่ทุกคนมาร่วมกันดู EP แรกครับ
จริงครับพอเห็น feedback แล้วแบบมันดีใจมากทุกคนแบบว่า มันเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างว่าสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่าและมันมีความหมายกับคนหลาย ๆ คนอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมดีใจแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของการเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่พี่เอิร์ทบอกเลยดีใจกับทุกคนเลยดีใจกับน้องๆดีใจกับเพื่อนที่ได้เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยที่สำคัญก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับรวมถึงคนเบื้องหลังที่ทำงานให้เราในครั้งนี้ครับขอบคุณมากจริงๆผมโคตรดีใจเลยจริง
เต็มๆคือเราสองคนคงจะได้ดู EP แรกวันนั้นเหมือนกัน
ใช
เห็นผลงานตัวเองแล้วเป็นไง
ๆใช่วัน่นั้นพอ ร้องไห้เลย <laughs> ผมนั่งดูข้างหลังก็ร้องไห้เลยนั่งร้องไห้เลย
<laughs> คนนี้ร้องไห้ก่อนเลยใช่ครับ
มันดีเหมือนมันดีไว้เกินคาดมากๆที่คิดไว้เกินคาดมากๆอะไรเงี้ยเออ
มันดีกว่าที่คิดอย่างเงี้ยเหรอ ใช
แส่งเอยภาพเอยมันเออมันดีอ่ะ
หายเหนื่อยไหมลูก
หายเหนื่อยเลยว่าตอนถ่ายมันวิ่งวุ่นมากแล้วมันไม่ได้ดูมอนิเตอร์เนาะพี่เอิร์ธคือเราถ่ายแล้วก็เปลี่ยนฉากถ่ายแล้วก็เปลี่ยนฉากอะไรเงี้ย
หายเหนื่อยครับ ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
คนเนี้ยวิ่งวุ่นแบบ <laughs> ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนทั้งวันของจริงคนเนี้ย
ทั้งวันเนาะ ใช่ครับ
เห็น NC ฉากนั้นแล้วเป็นไง
NC เหรอ
เฉยๆฮะ
เออ ทำไมถึงเฉย
ผมเล่นเยอะกว่านี้
พอมานั่งดูแล้วเขินไปดีตอนนั้นที่
แต่ว่าเขินเขินแต่ว่าเออพอเขาตัดออกมาจำนวนเท่านั้นนะพี่เอิร์ธมันกำลังกลมกล่อมพอดีอะไรเงี้ยเออแล้ว
ๆใช่เวลาพอดีครับ
เออรู้สึกว่ามันมีความพอดีแบบ กำลังพอดีอ่ะใช่
<laughs>
ไม่มากเกินไปไง
ไม่น้อยเกินไป
ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปรู้สึกว่าเออโอเคโอเคโอเค
เออ
ทุกคนลุ้นว่าปมชีวิตของเราต่อไปที่จะเข้ามาเนี่ยจะหนักหน่วงอะไรขนาดไหนสำหรับ
ผมลุ้นมากนะว่าตัดออกมาจะเป็นยังไงแล้วแบบจะแค่ไหนอะไรเงี้ยเออพอดูแล้วก็แบบ
มัน
ดีใจครับ
หลายคนลุ้นนะว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงกับ EP ต่อไปที่จะได้ติดตามกัน
อะไรนะ
อะไรนะ
กับ EP เราลุ้นกับ
อ๋อลุ้นกับ EP ถัดไป
EP ต่อไป
อ๋อ ก็จริงๆแล้วตอนนี้on air เป็น EP ที่ 2แล้วครับแบบ
สอง
EP ที่3น่าจะมีอะไรที่น่าติดตามมากขึ้นความ พัฒนาของตัวละครพัฒนาของบทพัฒนาของเนื้อเรื่องน่าจะมีความน่าสนใจมากขึ้นเข้มข้นมากขึ้นต้องรอติดตามครับ EP 3ใน Disney Plus Hotstar ครับ
อืม มันก็จะคลายปมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยปมภูมิหลัง background ของตัวละครแต่ละตัวแล้วก็ความซับซ้อน conflict ของเรื่องก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยวอาจจะมีตัวละครที่ไม่เคยได้กล่าวถึงใช่อาจจะมาก็ได้
ไม่เคยคิดว่าจะมาก็มาอะไรเงี้ย หลายๆตัวใช่ฮะ
ครับผม
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นิดนึงไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมาไปพักผ่อนเป็นไงบ้าง
ปี้ฮะ
ทริปญี่ปุ่นเป็นไงบ้างเอาเล่าทริปญี่ปุ่นหน่อย
อ่ะพี่เอิร์ธที่ญี่ปุ่นผมเป็นยังไง
ได้ข่าวว่าคุณเสียหายไปหลายแสน
<laughs> เอาเมาส์กันเองแล้ว
คุณก็หลายแสนเหมือนกันคุณเสียเยอะกว่าผม
<laughs> เดี๋ยวคุณน้อยเออเดี๋ยวผมน้อยกว่า
พอๆกันพอๆกันแล้วเบเบ
อ๋อโอเค อ๋อ
เออก็คือเสียหายเยอะแหละแต่ว่านั่นนะ <laughs> เบเบแปลว่าอะไรโอเค
เบเบคืออะไร <laughs> เท่ากันเหรอ
equal equal เออ
อ๋อ
ก็จริงๆแล้วมันเหมือนเป็นการพักผ่อนหลังจากที่เราทำงานมาแบบช่วง2-3 ปีหลังอย่างเงี้ยเราทำงานกันหนักมากแล้วก็ พอมีโอกาสได้พักเราก็เลย ขอโอกาสนั้นละกันเอาเลยละกัน
เอาเลยแต่กว่าจะได้นะ
ก็เคลียร์คิวนานไงเพราะว่าเราก็มีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่พอได้ไปพักผ่อนก็รู้สึกว่าพร้อมกลับมาสู้งานครับผมก็
<laughs> ครับผม อืม
ช่วงนี้ก็รับงานนะฮะ
สู้งานเพราะว่า
<laughs> จ่ายเยอะ
เสียหายนักศึกอะไร
<laughs> อะไรนะฮะ
เสียหายนักศึกอะไร
ก็ช็อป
ช้อปปิ้งอย่างเงี้ยเหรอ
เสื้อผ้า
ค่ะ
ของใช้กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
น้ำหนักเกินไหมฮะตอนนี้
ไม่เกินนะไม่เกินเฮ้ย
เพราะว่าฝากคนกลับแล้ว
ผมไม่ฝาก ฝากไปนิดนึงไงเออก็เลยยังเหลือ
จริงๆเราซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษบ้างอะช่วงที่แบบว่าถือโอกาสไปเที่ยวแล้วซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษบ้าง
ของผมอุ้ยผมซื้อของขวัญให้ตัวเองเยอะเหมือนกันนะรอบเนี้ย ก็ได้มาทั้งชุดเลยตั้งแต่หัวจนเท้าเลยอ่ะเออ
<laughs> เหมือนกันครับก็มีต่างๆนานาครับมีอ c เซสซอรี่แล้วก็มีเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะที่จำเป็นต้องใช้
เออ เออ
จำเป็นต้องใช้ใช่เอาไปออกงาน
เสื้อเท่าไหร่นะเสื้อเท่าไหร่นะเสื้อเท่าไหร่
เราแว่นเท่าไหร่อ่ะเสื้อเท่าไหร่
แว่นไม่เท่าไหร่แต่เสื้อเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เยอะหรอกครับ
เออ เอาประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
ครับมันเป็นคอลเลคชันสุดท้ายอะไรอย่างงี้ก็ต้องซื้อเก็บไว้
อ่าประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
มีช่วยกันเลือกให้กันบ้างไหมบอกเอ้ยคุณน่ะเหมาะกับอันนี้คุณน่ะเหมาะกับอันนี้
มีเพราะว่าไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด
มี ช็อปด้วยกัน
ไปกินข้าวช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยตลอด
หลังๆเริ่มคิดว่าไม่อยากช็อปด้วยกันละ <laughs> เพราะว่าพากันซื้อไงเออ
<laughs> เพราะว่าอะไรเสียหาย เออ
แต่ว่าสิ่งที่เราเลือกซื้อมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออเหมาะสมกับเราแล้วก็
เอาไปใช้งานได้ใช่ครับผม
ใช่เอาไปใช้งานต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เอิร์ธมินนะฮะฝาก Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่ด้วยนะครับตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าความสัมพันธ์ของเหวินกับลูจินจะเป็นยังไงต่อหรือว่าความสัมพันธ์ของระหว่างลีหมิงกับฮาร์ทจะเป็นยังไงต่อต้องรอติดตามครับผมบน
อืม
Disney Plus Hotstar ครับ
ใช่ครับผมก็ on air ทุกวันon ตอนใหม่ทุกวันพุธแล้วก็พฤหัสนะครับเวลา6 โมงเย็นครับผมก็ฝากไว้ด้วยจริงๆนะครับเพราะซีรีส์เรื่องนี้เป็นผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอีกมิติหนึ่งของความรักในรูปแบบใหม่แล้วก็เป็นซีรีส์แบบใหม่แบบแนวใหม่ของ GMMTV ของเราเลยก็จะเป็นโรแมนติกดราม่า ผมรู้สึกว่ามันมีความใหม่มากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามลองดูเพราะว่าไม่เหมือนกับซีรีส์เรื่องเก่าๆที่มันผ่านมาของพวกเราเลยครับ
ติดไมค์หน่อย
พี่ขอชิดๆกันได้ไหมมันห่างกันมากเลย